สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับเราสองคนในบทบันทึกปาฏิหาริย์กับรายการ Acts ยี่สิบเก้า ผมสมพร มูลสารครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสายใจ ไชยเศรษฐ Acts ยี่สิบเก้า เป็นบทบันทึกปาฏิหาริย์เป็นปาฏิหาริย์ที่ยังคงเกิดขึ้นทุกวันและมันอาจเกิดขึ้นกับคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงหัวใจและเปรียบเทียบมันเหมือนกับแก้วใสๆใบนี้เราจะต้องดูแลเอาใจใส่มันให้ดีที่สุดเพื่อแก้วใบนี้จะสดใสและก็แวววาวอยู่เสมอและที่สำคัญเราจะต้องดูแลและก็วางมันในที่ที่ปลอดภัยเพื่อมันจะไม่แตกร้าวและก็ขุ่นมัวครับ
วันนี้เราสองคนอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาช่วยกันดูแลหัวใจให้แข็งแรงและสุขภาพดี เจ้าของเรื่องจริงเรื่องแรกวันนี้ ร่างกายของเธอพิการค่ะ แต่หัวใจของเธอมีกำลังเข้มแข็ง และเธอสามารถที่จะให้กำลังใจคนอื่นได้ ปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้นได้ยังไง เราไปชมเรื่องจริงเรื่องแรกด้วยกันค่ะ
คุณไหมหรือคุณสุภัทราพรตันอธิคม รู้สึกตัวอีกที เมื่อชายคนหนึ่งกำลังพยายามปลุกเธอให้ฟื้น เธอรู้สึกชาไปหมดทั้งตัวและไม่สามารถขยับแขนขาได้เลย
จนมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยทางก็เป็นทางตรง แต่ว่าอยู่ๆก็รถของเราจะขึ้นทางขวามือ ก็มีรถกระบะต่างจังหวัดเนี่ยเบี่ยงมาทางขวาเหมือนกัน ตรงที่หมายนั่งเนี่ยจะเป็นซีทสุดท้ายที่นั่งสุดท้ายแล้วก็ไม่มีเข็มขัด ก็นั่งฟากเดียวกับคนขับ นะคะ ก็เท่าที่ทราบก็คือรถพลิกคว่ำเพราะว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยใหม่ไม่ทราบอะไรไม่เห็นว่ารถของเราเบี่ยงมาทางซ้าย แล้วก็มันกำลังพลิกคว่ำสิ่งที่ใหม่ทำได้ก็คือใหม่มองตรงไปข้างหน้าแล้วใหม่ก็เอามือใหม่จับพนักเก้าอี้
หลังจากถูกนำส่งโรงพยาบาล อาการของคุณไหมสาหัสมาก เธอต้องพักรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนื่องจากกระดูกสันหลังได้รับการกระทบกระเทือน โดยเฉพาะกระดูกต้นคอข้อที่สี่ ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญที่สุด
เปอร์เซ็นต์ที่จะรอดเนี่ยน้อยมาก ถ้าผ่าก็อาจจะตาย แต่ถ้าไม่ผ่าเนี่ยก็คือตายอย่างช้าๆ
ในที่สุดคุณไหมและครอบครัวก็ต้องตัดสินใจรับความเสี่ยง โดยให้คุณไหมเข้ารับการผ่าตัด เดิมทีคุณไหมเป็นคนที่สนุกกับการทำงานและการเดินทางไปยังที่ต่างๆมาก เนื่องจากเธอทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนสายการบิน ดังนั้นการที่จะต้องนอนอยู่เฉยๆอยู่บนเตียงเป็นเวลานานๆ เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยสำหรับเธอ
ตอนนั้นใหม่อายุ ยี่สิบเก้า ความรู้สึกตอนนั้นคือเหมือนไม่อยากอยู่ในห้องนี้ ไม่อยากใช้กลับไปใช้ชีวิตที่มันควรจะมีความสุข ชีวิตที่เคยเดินได้ เพื่อนๆกำลังจะไปบิน แต่ทำไมเราต้องมานอน เราต้องทำงาน เราต้องส่งบ้าน เรามีภาระหนี้สิน
ตลอดเวลาในห้อง ไอ ซี ยู คุณไหมต้องทรมานอยู่กับการใช้เครื่องช่วยหายใจเป็นอย่างมาก แต่ในระหว่างที่เธอต้องพักฟื้น เพื่อนๆคริสเตียนของเธอได้มาเยี่ยมเยียน ได้ให้กำลังใจ อธิษฐานเผื่อ และแบ่งปันเรื่องราวของพระเจ้าให้กับเธอ เธอปฏิเสธพระเจ้าในตอนนั้น จนกระทั่ง
ในเดือนที่สามก็บอกตัวเองว่า ไหมเลิกได้แล้วความเข้มแข็งของมนุษย์น่ะมันจะไม่เหลือมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆในโลกใบนี้มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแล้วถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งหนึ่งที่เราจะเลือกได้ที่ไหมจะเลือกได้เนี่ย ไหมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับไหมไหมเชื่อว่าพระเจ้าดลใจและทรงเรียก ไหมเลือกที่จะเชื่อในพระเยซู แล้วไหมก็เริ่มอธิษฐาน บอกว่า ไหมไม่รู้ว่าพระองค์อยู่ตรงไหนในโลกใบนี้แต่ไหมไหมก็ด้วยความเชื่อที่ไหมมีเป็นความเชื่อเบื้องต้นซึ่งมันอาจจะไม่เต็มร้อยในตอนนั้น สิ่งหนึ่งถ้าพระองค์รักไหมมากๆไหมไม่อยากอยู่ในห้องนี้ ไม่อยากหายใจเองได้
ในเดือนที่สี่ พระเจ้าก็ทรงตอบคำอธิษฐานของเธอ เพราะเธอสามารถหายใจเองได้ และเป็นอิสระจากเครื่องช่วยหายใจได้ในที่สุด ตลอดระยะเวลากว่าเจ็ดเดือนที่พักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาล คุณไหมต้องผ่านขั้นตอนการรักษาที่เจ็บปวดมากมาย สำหรับหลายๆคน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่โหดร้าย แต่สำหรับคุณไหม กลับเป็นช่วงเวลาที่เธอมีความชื่นชมยินดี และเต็มไปด้วยกำลังใจที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า
ช่วงที่ค่อนข้างจะหนักแต่ว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยตลอดพระเจ้าทรงนำในทุกสิ่งในทุกวันพระองค์ทรงประทานความสุขใจความหวังใจให้ใหม่ทุกวันวันนี้มันเป็นช่วงที่หนักซึ่งซึ่งหลายๆคนบอกว่ามันหนักเกินที่ใครจะทนได้แต่สำหรับใหม่แล้วการทรงอยู่ของพระองค์การทรงเติมเต็มในหัวใจที่ว่างเปล่าของใหม่โดยพระคุณและความรักความเมตตาของพระองค์เนี่ยมันเปี่ยมล้นไปหมดไหมสามารถผ่านเจ็ดเดือนนั้นอย่างมีความสุขไหมบอกพระเจ้าว่าไหมมอบชีวิตนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดเหนือพระเจ้า ใดในโลกนี้พระองค์ทรงฤทธิ์พระองค์ทรงมีพระเมตตากับบุตรของพระองค์
ในเวลานี้อาการคุณไหมดีขึ้นมาก ถึงแม้จะยังเดินไม่ได้ แต่เธอเชื่อว่าพระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีในชีวิตของเธอ
ไหมเชื่อว่าพระเจ้าทรงมีแผนการของพระองค์ทรงให้ไหมเป็นต้นแบบ โดยอยู่ในร่างที่พิการแต่มีจิตวิญญาณที่พระเจ้าทรง เปลี่ยนแปลงใหม่ทรงปั้นใหม่ขึ้นมาใหม่ทรงต้องการให้ใหม่ช่วยเหลือผู้อื่นให้เขามีกำลังใจ ถ้าเขาท้อถอยเนี่ยใหม่ก็ จะให้กำลังใจเขา แล้วก็ มักจะมีคนถามว่าไหมอยู่ได้ยังไงแต่ละวันไหมก็จะพูดเสมอว่า ไหมมีพระเจ้า
พระเจ้าได้ทรงประทานความรักกำลังใจที่เข้มแข็งให้กับคุณไหม และตัวเธอเองก็ได้ใช้ชีวิตของเธอที่จะเป็นกำลังใจให้คนอีกมากมายโดยผ่านหนังสือของเธอที่มีชื่อว่าจากหัวไหล่ไปถึงเบื้องบน ซึ่งเป็นหนังสือที่เล่าถึงประสบการณ์ในห้อง ไอ ซี ยู ของเธอและผ่านทางการเป็นวิทยากรให้กับองค์กรต่างๆมากมาย
พระองค์ทรงใช้ไหมเพื่อไปให้กำลังใจคนปกติ หลายๆองค์กรในประเทศไทย ซึ่งเป็นองค์กรของคนปกติ เชิญไหมไปเป็นวิทยากร เพื่อให้ไหมเป็นกำลังใจให้พนักงานของเขา ให้พนักงานของเขาซึ่งมีปัญหามากมาย ทั้งปัญหาส่วนตัวและปัญหาการทำงาน ให้สามารถลุกขึ้นมาสู้ โดยใช้ไหมเป็นต้นแบบ ซึ่งต้นแบบอันนี้ก็มาจากพระองค์
นอกจากนั้น เธอยังเป็นอาสาสมัครให้กับองค์กรคนพิการสากล ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งทำให้เธอเองได้มีโอกาสเดินทางไปประชุมในต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง และยังเป็นอาสาสมัครที่ศูนย์กิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อผู้พิการ ซึ่งเป็นศูนย์ทอผ้าสำหรับเด็กพิการทางสติปัญญา ถึงแม้ว่าคุณไหมจะยังไม่รู้ว่า พระเจ้าจะทรงใช้เธอให้นำพระพรไปสู่ผู้คนอีกมากมายเช่นไรในอนาคต แต่เธอรู้ว่า แม้เธอไม่มีมือ เธอก็เขียนหนังสือได้ เธอไม่มีเท้า เธอก็เดินหน้าต่อไป เพราะเธอมีหัวใจแกร่งที่ยังเต้นอยู่อย่างไม่ยอมแพ้ และรู้ว่าพระเจ้าจะทรงประทานกำลังใจ และจะเดินเคียงข้างเธอตลอดไป
ความทุกข์มันเป็นหนทางหนึ่งที่จะทำให้คุณรู้จักพระเจ้ามากขึ้น พระเจ้าจะทำให้คุณฝ่าฟันอุปสรรคและความทุกข์นั้นไป และคุณจะได้ความชื่นชมยินดี และความอดทนที่พระเจ้ามีให้ คุณจงอยู่กับพระเจ้า และพระเจ้าจะให้ความสุขนิรันดร ซึ่งหาไม่ได้จากที่ไหน และถ้าคุณได้รู้จักพระเจ้าได้เร็วที่สุด คุณจะไม่มีคำว่าชีวิตนี้เสียดาย
คุณผู้ชมครับเรื่องจริงเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคุณสุรีตรีปลัมผู้หญิงคนนี้มีจิตใจที่ห่วงใยคนอื่นอย่างแท้จริงด้วยแรงอธิษฐานของเธอก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนในครอบครัวเธอได้ไปชมเรื่องจริงจากชีวิตของเธอด้วยกันครับ
คุณสุรีตรีประลำเริ่มต้นชีวิตสมรสของเธอ โดยย้ายตามสามีเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกันกับครอบครัวของเขาที่เป็นคริสเตียน ซึ่งที่นี่เอง เธอได้มีโอกาสรู้จักพระเจ้า และมอบชีวิตของเธอให้กับพระองค์ในที่สุด แต่สามีของเธอถึงแม้จะเกิดและเติบโตในครอบครัวคริสเตียน แต่เขากลับไม่เคยสนใจพระเจ้าและใช้ชีวิตอย่างคริสเตียนที่ดีเลยแม้แต่น้อย และไม่นานนัก ชีวิตสมรสของคุณสุรีก็เริ่มมีปัญหาเนื่องจากความเจ้าชู้ของคุณนิพนธ์จินผู้เป็นสามี
ตอนนั้นสามีก็ทำงาน ไปไปทำงานพอดีตอนนั้นดิฉันทำอาชีพเย็บผ้าค่ะจะต้องเอาผ้าไปส่ง ไกลเพราะว่าดิฉันขึ้นรถเมล์ไปแล้วก็ ที่ที่ไปส่งผ้านี่รถรถเมล์จะไปไม่ถึงสามีก็บอกว่าให้รอให้มาคอยอยู่ที่หน้าปากทางแล้วจะมารับ ดิฉันก็ไปไปคอยสามีที่นั่นแล้วเจ้าของร้านบอกว่ามาคอยใครเขาก็บอกว่ามาคอยคุณนิพนธ์จีน เขาบอกว่าอ้าว ไม่ใช่เขาบอกถามฉันว่าฉันเป็นใครเขาก็บอกว่าเป็น ภรรยาคุณนิพนธ์จีนเขาบอกว่าไม่ใช่ภรรยาเขา นั่งซ้อนรถกันไปทำงานทุกวันตรงหน้าปากซอยเขามารับกันทุกวันนะคะตอนนั้น รู้สึกเจ็บมาก
ตอนช่วงนั้นไม่คิดถึงครอบครัวคิดถึงภรรยาเอาแต่สนุก เอาแต่ความสุขใส่ตนเองเป็นใหญ่ตอนนั้นฮะ แล้วมันไม่คิดไม่คิดถึงอะไรละเอา เอาใจตัวเอง
ตลอดเวลาหลายๆปีที่ผ่านมา คุณนิพนธ์จินมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนแล้วคนเล่า โดยไม่เคยใส่ใจเลยว่าคุณสุรีจะรู้สึกปวดร้าวขนาดไหน แต่สำหรับเธอทุกครั้งก็จะจบลงด้วยการยกโทษ
ในความรักที่ฉันมีให้สามีแล้วก็อภัยให้สามีทั้งหมด มาจากพระเจ้าค่ะเพราะพระเจ้ารักเราพระเจ้าบอกให้เราพระเจ้ารักเราพระเจ้าอภัยให้เรา พระเจ้าก็บอกให้เราอภัยให้เขาด้วย
สำหรับคุณนิพนธ์จิน นอกจากจะไม่เคยทำหน้าที่สามีที่ดี เขายังบกพร่องต่อหน้าที่พ่ออย่างมาก เพราะเขาไม่เคยสนใจดูแลเอาใจใส่ลูกเลย เงินทั้งหมดที่มีถูกนำไปแต่งรถและปรนเปรอหญิงสาวคนแล้วคนเล่าที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เมื่อรายได้จากสามีไม่เพียงพอ คุณสุรีจึงต้องยอมทำทุกอย่างเพื่อจะได้เงินมาจุนเจือครอบครัว
ตอนนั้นก็พอดีค่าเทอมลูกเขาเขาต้องจ่ายอีกภายในห้าวัน แล้วก็อธิษฐานพระเจ้าไม่รู้จะเอาที่ไหนพอดีพี่ชายเขาจะขุดท่อส้วม ก็เลยไปขุด ขุดบ่อค่ะบ่อที่เป็นใส่ถังส้วมให้เขาแล้วก็ก็ ให้เงินมาให้ค่าเทอมแล้วก็หาที่อื่น
ท่ามกลางปัญหาที่รุมเร้าทั้งเรื่องสามีและเรื่องการเงิน สิ่งเดียวที่คุณสุรีทำได้ในเวลานั้นก็คือ การอธิษฐานด้วยน้ำตากับองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นแหล่งที่พึ่งเดียวของเธอ
ตอนที่ อ่านพระคัมภีร์ติดสนิทกับพระเจ้า ก็อธิษฐานพระเจ้าทุกวัน ก็คิดว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงสามีได้แต่ไม่รู้ว่าเวลาไหนพระเจ้าบอกเราให้อดทนต่อการอธิษฐาน พี่เชื่อว่าพระเจ้าทำได้แต่พี่ไม่รู้ว่าเวลาไหน
และแม้ว่าสามีจะทำให้เธอเจ็บใจมากแค่ไหนก็ตาม แต่ด้วยความรักของพระเจ้าที่เต็มล้นในใจของเธอ ทำให้คุณสุรียังสามารถรักและให้อภัยเขาเสมอ อีกทั้งยังคอยดูแลเขาเมื่อยามเจ็บป่วย ซึ่งในเวลานี้เองที่คุณนิพนธ์จินได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเธอ
โรคหัวใจนี่สามีอยู่โรงพยาบาลตั้งประมาณสามเดือนนะคะตอนนั้นฉันทำงานที่ขายน้ำที่โรงเรียนดาราแล้วก็เพราะว่าเวลาที่ห้อง ซี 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 ยู เขาให้เยี่ยมเนี่ยจะตรงกับเวลาที่ฉันขายน้ำดิฉันขายน้ำแล้วก็ดิฉันขายน้ำเสร็จจะมีเวลาไปเยี่ยมสามีแค่ห้านาทีแค่นั้นเองเพราะว่าห้อง ซี ซี ยู จะปิดถ้าฉันจะอ้อมที่โรงเรียนดารามาที่เข้าประตูแมคคอมิกจะไม่ทันนะคะดิฉันก็ปีนรั้วที่หลังหลังโรงเรียนดาราค่ะรั้วก็สูงค่ะดิฉันก็กระโดดขึ้นไป แบบ นอนราบลงไปก่อนแล้วก็ยืนขึ้นค่ะแล้วก็กระโดดลงไปวันหนึ่งดิฉันจะปีนไปหาสามีประมาณ สี่ครั้งอะค่ะปีนปีนเข้ากับปีนออกอะค่ะ
เพราะความรัก ความอดทน การให้อภัยครั้งแล้วครั้งเล่า รวมถึงคำอธิษฐานของคุณสุรีที่มีตลอดเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมา ในที่สุด คุณนิพนธ์จินก็ยอมจำนนและเปิดใจสารภาพความผิดบาปของเขาที่มีทั้งหมดต่อพระเจ้า
ที่ยอมจำนน ก็เพราะ พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วก็ ทำให้เราซื่อสัตย์ต่อภรรยาครอบครัว แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดที่ได้รับการเปลี่ยนใจ ก็การเจ็บป่วยครั้งหลังที่ว่าเป็นโรคมะเร็งและพระเจ้าทำการอัศจรรย์ให้หาย แล้วก็ นึกหวนถึงชีวิตเก่าที่ทำกับ ครอบครัวภรรยา ก็มีรู้สึกละอายใจ ถ้าหวนคิดถึงตอนนั้นอยากจะไปขอโทษ แล้วก็ขอบคุณภรรยา เป็นอันดับแรกที่ได้นำ ผมมาหาพระเจ้าแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้าน
เมื่อก่อนฉันไม่สบายเขาจะไม่เคยสนใจเดี๋ยวนี้เขาก็สนใจดูแลค่ะแล้วก็ดูแลลูก เมื่อก่อนอารมณ์เขาร้อนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาก็ดูแลครอบครัวดีค่ะดูแลลูกดูแลฉันดูแลบ้านค่ะก็หาเงินให้ครอบครัวเวลาเรามีปัญหาเราก็จะพูดกันในฐานพระเจ้า
จากเมื่อก่อนพ่อจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์นะคะ แล้วก็เอาแต่ใจตัวเอง อยู่ในบ้านก็ไม่ค่อยมีความสุขนะคะ พอพ่อเปลี่ยนไปตอนนี้นี่ทุกคนมีแต่เสียงหัวเราะนะคะ ได้ครอบครัวที่อบอุ่น
ในวันนี้คุณสุรีรู้สึกภูมิใจที่สามีและลูกๆเดินในทางของพระเจ้า เธอมีความสุขและสันติสุขในใจอย่างมากมาย เพราะเธอรู้ว่าพระเจ้าจะทรงนำและสถิตอยู่กับครอบครัวของเธอตลอดไป
การที่หัวใจเรามีสุขภาพดีมันไม่ได้ดีแค่ตัวเราเองนะคะ คนรอบๆข้างเราเขาก็จะมีรอยยิ้มตามเราไปด้วย เขาจะมีกำลังใจตามไปด้วย คุณผู้ชมคะเรื่องราวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ เราสองคนหวังมากเลยว่าคุณผู้ชมจะสามารถมีวิธีการดูแลหัวใจของคุณเองด้วยค่ะ
มีข้อพระคัมภีร์ที่เขียนไว้ว่าใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี ถ้าหากในตอนนี้คุณผู้ชมต้องการให้จิตใจของคุณนั้นเต็มไปด้วยความสุขความชื่นชมยินดี อย่าลืมต้อนรับให้องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วพระองค์ก็จะเป็นผู้ดูแลคุณครับ คุณผู้ชมครับถ้าหากคุณต้องการที่จะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของเรามากยิ่งขึ้น โทรตอนนี้ครับ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ สอง ครับ
ขอย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งนะคะ หนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ ห้าสามสอง สี่ศูนย์สอง สายนี้ใช้โทรศัพท์บ้านโทรฟรีได้เลยค่ะ คุณสมพรดิฉันและทีมงานทุกคนจะรอรับสายของคุณค่ะ
และอย่าลืมนะครับว่าปาฏิหาริย์ยังคงเกิดขึ้นทุกวันและวันนี้มันอาจเกิดขึ้นในชีวิตของคุณครับ
วันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
สวัสดีครับ
พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก